ฝนตกๆนี้นะครับ มาดู ตัวอึ่งอ่างกันนะฮะ อึ่งอ่างนี่ เป็น ตัวที่ บ้านผมมีเยอะฮะอึ่งอ่างฮะ อึ่งอ่างก็จะมีข้างลายเนี่ยฮะอึ่งอ่างฮะ ตัวเนี้ยที่ชอบร้องอึ่งอ่าง อึ่งอ่างกันเนี่ยนะฮะ แถวบ้านผมมี หลายตัวฮะ ก็เป็น เหมือนก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านฮะ ไม่ได้ให้อาหารไม่อะไรมันฮะแต่ว่า เราก็เห็นมันบ่อยๆฮะ บางทีก็มาขุด นอนในกระถางต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะฮะ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครฮะ คนทั่วไป อาจจะไม่รู้ว่ามันคือ อาหารของคนบางกลุ่มนะฮะที่ชอบกิน ฮะอึ่งอ่างฮะ เพราะว่า ของเราอยู่ด้วยกันครับไม่กินกัน